สวัสดีจ้า มาอีกแล้วจ้า เห็ดขมจ้า สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ ดอกสวยๆหัวจะออก ซุ่มนี้หัวจะออก นั่น ยุงมายุงยุง ดอกงาม เป็นเหงาเลย โอ้ย ยุง โอ้ย กำลังงามเลยพี่น้อง ออกเป็นจุ โอ้ย เมื่อคืนนี่ฝนรินตัวนี้ รีบตัดตีนพร้อมเด้อพี่น้อง ลางอันก็ได้ มันจะออกก็มี จ้ะ มันจะออกเด้ ดอกน้อยๆ โอ้ย ยุง ยุง เริ่มออกใหม่อีกแล้วเห็ด กำลังงามพี่น้อง กำลังงามกำลังงาม ปีนี้เห็ดยูคาออกดูจากอยู่เลาะบ้าน ปีกายปีก่อนขึ้นหลังหันออกปีละ เทื่อสองเทื่อแล้วก็หมดไปเลย ปีนี้ ออกตลอดเลย ฝนดีคือว่า ดีเฮ็ดก็ออกดีคือว่าเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ ไป เอ้าหัวขาด อืม พอเหยียบ ดอกหน่อยอยู่ นี่ดอกจิ๋วพี่น้อง ดอกบาง แบบนี้นี่บ่ค่อยขมเด้อจ้ะ ดอกบางๆสิบ่ค่อยขมแต่ว่าอันบอกดอกที่หนาๆที่เฮาว่างามๆนี่โอ้ขม เฮาต้องได้ต้ม ต้มดนต้มหลายเทื่อว่าเถอะ ต้นบาง ดอกงามหลาย ดอกซ้ำเนียด ล่างแล้วลวก ต้มน้ำหนึ่งสองน้ำ แกงใส่หน่อไม้แซ่บเป็นอย่างพี่น้อง <coughs> คันดอกใหญ่ดอกหนาอะไรก็ขมหลาย โอ้ยหอนหอนเอาเอา เฉพาะเห็ดมันออกอีก ออกไปเรื่อยๆออกว่าเศร้า ตามบรรยากาศ มาอีกแล้วจ้าเทศกาลเห็ดขม ออกแต่ว่าสิบ่ออกหลายปานใด ออกพอได้เก่ง บ่ได้ตัดติ่ง เก็บไป มันแกงใส่หน่อไม้กัน โอ้ยหมูใหญ่เติบ ว่ามันออกเมื่อวานเนี่ยพี่น้อง จ้ะบ่ได้หักขาหักแข้งอ่ะ บ่ได้ ปาดแข้งปาดขาเด้อจ้ะ เก็บก่อนหมดยุ่งหลายหลาย บ่แม่นได้เฝ้าอีหยังดอกยุ่ง บ่อยากอยู่ในป่าโดน ขิมฮัดผ้าแล้วบัดนี้ ขิมผ้ามึงได้บุ นี่จ้ะ หลายเติบอยู่หมูบักง่ายเลย จ้ะ ลมไงไปเด้อ นี่จ้ะ อือฮึ ได้เก็บ เก็บนี่เสียเอาเลยพี่น้องเอ้ยยุ่งตอมคอยหลาย มาเบิ่งมื้อเช้านี่อันบ่เลาะคัก ย่างไกลๆซื่อๆ มันบ่ออกดอกจ้ะอ้าวอย่ามาเกลียใส่กันแหม เก็บบ่ใส่สะอาดปานใดเด้อจ้ะ สร้างยุ่งกวน โอ้โอ้โอ้เก็บ สิมีหมูเดียวเท่พี่น้องเอ้ย หมูใหญ่เติบเนาะ นี่จ้ะหมูเดียวกัน คุณมึงฟังเสียงยุ่งนะ แล้วมันสิหามข่อยไปละ อืม ขาก็ขาดดอกก็ขาด โอ๊ย ยุ่งหลายยุ่งหลาย ยุ่งหลายจ้ะยุ่งหลาย โอ้คือนี่หมูเดียวจ้ะ นี่จ้ะเครื่องตา โอ้คุณได้หมูหนึ่ง ทิมฮอดมีเจ้าของบันพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะกำลังออกกำลังออก เมื่อเช้ามาย่างเบิ่งเสร็จบ่เห็นมันพี่น้อง มาเบิ่งบ่คักคือว่าแล้วเนาะโอ้ทำเด้อ เก็บเอารถ ยุงยามแรงนี่หาย หายเถอะเด้อพี่น้องเด้อยุงยามแรง จ้ะ ว่าได้ปาดตีนหรอก หลายหลาย สองดอก เอ้าข้อขาดของพี่น้อง เป็นคนเห็นเก็บเห็ดแล้วฝ้าวไหม เป็นคนฝ้าว ใจห้อนพี่น้อง ทั้งที่เขา ผู้ใดสิมาหยาด ว่าเก็บอยู่ที่เจ้าของ คนฝ้าวคนห้อนคนไว โอ้ยุ่งยุ่ง โอ้ยอันนี้เอาแต่น้อยๆอยู่จ้ะเอาแต่ออกไม่จ้ะ สองดอก ดอก ไอ้วิขาเพิ่น เออเออยุ่งยุ่งยุ่ง เท่าบ่ บ่เท่า สองดอกสองดอก ดอกนึง สองดอกเท่าบ่ เท่าสิบ่ได้เอา บ่เท่า โอ้ยมาเบิ่งหมูนี่พี่น้อง ดอกไง ดอกอ้วนอ้วน เด้อ เด้อแต่ละดอกนี่ จ้ะ อ่อนดอกเห็ด ปานดอกเห็ดไข่ อ๋อ จ้ะ งามหลาย งามให้ เขาบ่นี่ เห็นบ่ดอกไงไร บ่เฒ่าพอได้ ไปลวกแล้วก็สิได้อยู่ ลวกใส่ตู้แช่ไว้จ้ะตู้นอกไหมตู้อัน ตู้แช่แข็ง ไม่ได้อยากกัน เอามาแกงใส่หน่อไม้ โอ้ยยุ่งกันไรพี่น้องเอ้ย อืมใครมาวะ โอ้ยใครมา เออ ยุงแห้งกัดจะเฮาไหล เออเออเออ เอ้ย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  เออเออ อ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ยุงยุงยุง ยุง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 หกหก โอ้ ตอมหน้าตอมตา ชาเขียว มาได้ทางใดนี่ อะ ออกบ่แล้วนี่ อ่า ยามเฮามาเก็บคือบ่ออก ออกแต่ยามเขาเจ้ามาเก็บ เออมามา มามา อู้ยุงยุงยุง อ้าวผู้ใดวะ โอ้ยใหม่ๆ หมูวะ <coughs> อ๋อแต่สวดออก จ้ะสวยๆ โอ้ยยุงเอ้ย โอ้ย อีสองดอกจ้ะ ออกใหม่แล้วจ้ะนี่โอ้ย มุนมีตีแดกเลยพี่น้อง อ้าวมันค่อยบ่ได้ไปช่วย ออกขันบ่ออกหลายขึ้นหมดก่อนเนาะออกห่างๆจ้ะ อืมยุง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  ดอกนึงจ้ะ โอ้ย ดอกนึงจ้ะ ดอกนี้ก็ดอกหน่อยจ้ะ อยู่บ้านก็ขายโลละ แปดสิบโลละร้อยคนเดียวพี่น้องเห็ดขม เป็นตาข้าเจ้าล้อมหัวอยู่เด้อทีไผทีมัน มันขายได้เนาะซุมื้อนี้เฮ็ดหยังก็ขายได้ สมัยตะกี้บ่กินจ้ะเต็ม เต็มป่าออกว่าสัน บ่ได้มาสนดอก เก็บแต่เฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกเดี๋ยวดอกบานก็บ่เก็บพร้อม เก็บแต่ดอกจุ่มๆแต่ไข่ ถ้าบานแล้วบ่เก็บบ่กิน ซุมื้อนี้เก็บหมดกันจิบได้ปลูกกินเอาไผเอามัน ติดอีหลีเด้อพี่น้องมันบ่ติดมันบ่มีปลามีโขกออกไหม ไปไปหาเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนจ้ะ ออกบ่หลายขึ้นงวดก่อนนั่นจ้ะ งวดก่อนนี่โอ้พิลึกพิลือ